สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ วันนี้ป้าจะพามาดู 10 อันดับเหรียญคู่เหรียญนะคะใน Binance Liquid Swap นะคะที่จ่ายดอกเบี้ยสูงสุด 10 อันดับแรกนะคะ เราก็ไปดูกันเลยนะคะ คู่แรกก็คือ USDT กับเหรียญเบกนะคะ อันนี้จ่ายผลตอบแทนรวมอยู่ที่ 38.23%นะคะ ใครที่สนใจอยากจะลงทุนใน Binance Liquid Swap ก็ลองศึกษาดูนะคะ แล้วก็ลองเริ่มต้นด้วยเงินน้อยๆดูก่อนนะคะ อันดับที่ 2 นะคะก็คือเหรียญ Dusk กับ USDT นะคะ จ่ายอยู่ที่ 32.36% อันดับที่ 3 CTSI BNB จ่าย 28.13% อันดับต่อไปนะคะ เหรียญเบก BTC จ่าย 26.37% อันดับต่อไปเหรียญเบก BNB จ่าย 22.27% อันดับต่อไปนะคะก็คือเหรียญ Neo USDT จ่าย 22% อันดับต่อไปเหรียญ CHR BNB จ่าย 21.59% อันดับต่อไปนะคะ Matic USD จ่าย 21.50% อันดับต่อไปคือ Dog หรือ Dogecoin กับ USDT อันนี้จ่ายอยู่ที่ 21.16% แล้วก็อันดับที่ 10 นะคะ เหรียญ ADA USDT จ่าย 20.41% นะคะ ใครสนใจจะเลือกลงทุนในพูลไหนก็เลือกได้เลยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีอีกมากมายนะคะ สามารถที่จะกดดูได้นะคะตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าในส่วนคลิปนี้ป้าจะรายงานเฉพาะพูลที่จ่ายดอกเบี้ยสูงสุด 10 อันดับแรกนะคะ เผื่อใครที่ยังไม่ได้เริ่มลงทุนใน Binance Liquid Swap ก็ลองศึกษาดูนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ